สวัสดีทุกท่าน ผมก็ยามดักกุ้งเสร็จแล้วนะท่าน ก็ได้นิดหน่อย ได้ไม่เยอะนะ ได้ไม่เยอะ พอกิน พอแบ่งปันนะท่าน อากาศวันนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ บ้านนี้อยู่หรือเปล่า โอ้ บ้านนี้อยู่ เดี๋ยวแวะหาก่อนพี่น้องเอ้ย ลุงซูนะ มาดูครัวลุงซูก่อน ได้อะไรกินเนาะ ลุงซู นี่ครัวลุงซู สวัสดีครับ
หมานเหรอ
หมานอยู่ มีอะไรกินเช้านี้ ฮะ ได้ปลา กินก้อยกุ้งเนาะ จังแซ่บเนาะ เอาเดี๋ยวถ้วยมา เดี๋ยวแบ่งกุ้งให้
ฟรี
เออ ฟรี ช่วงแรกๆ อันแจกก่อน
โอ้
เออ ช่วงหน้าแล้งจังขาย <laughs> หน้านี้ฟรีไปก่อน โอ้ เพิ่นบอกว่าท่านเนี่ยล้างหน้าได้วะ ฮะ เดี๋ยวแบ่งกุ้งให้ลุงซูก่อน เพิ่นจะได้กินก้อยกุ้ง นี่บ้านลุงซูนะท่าน เออ อ่ะ เพิ่นไปล้างหน้าแล้ว อันนี้ครัวนะพี่น้องเอ้ย ครัวสไตล์บ้านนอกเราจะเป็นแบบนี้ เออ ล้างหน้าก่อน เอ้ย ลุงซูก็ไปล้างหน้าก่อน โธ่ นี่เพิ่นน่าจะกำลังนึ่งข้าวนะท่าน เออ นี่บ้านลุงซูนะ โอ้ ฟืน ฟืนนี่ไม้อันนี้เด้พี่น้องเอ้ย ฟืนเพิ่นได ฟืนบ่นี่ ฟืนบ่หรือว่าอีหยังนี่ โอ้ เอาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ นึกว่าฟืน โอ้ คือดีแท้ไม้ฟืนนี่ <laughs> อันนี้นะท่านเบิ่งครัวนะ นี่แหละผมจะได้บอกว่าแถวบ้านนอกเราเนี่ย ครัวมันสิเป็นแบบนี้ เออ แต่แถวบ้านนอกเราเนี่ย ครัวมันสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สิบ่มีไผแอ้มดอก <laughs> นะ แบ่งปันกุ้งซะหน่อย เออ ไปกินก้อยกุ้งเนาะ ก้อยสดเลย ลองใส่เบิ่งก่อนว่า มันสิมีอยู่บ่วะ มีเสย <laughs> มีกุ้งเสย เออ ไม่ได้ขายหรอก ตัวนึงเนาะ ตัวใดล่ะ บ่เห็นแล้ว อ่ะ ตัวนี้ เจาะนะ อ๋อ บ่เคย ยังไม่เคยลอง เออ
ตัวเลย
ตัวเอ็มบ่มี ลองเยอะ เออ ไอ้คู่อะไรกี่กะ ว่าบื้นสิ คู่มุงอะไรเงาะเนี่ย เจาะเรียงเลยเด้อ เออ อ่ะ พอได้ก้อยนะท่าน
ขอบคุณมาก
เออ เอา นี่ ก้อยกิน เอ้ย ก้อย ฮะ เออ อาหารกบ เออ ไปสิกินปลาบ่ ปิ้งปลาบ่
ปลา มือไปปลาเรานี่แหละ
โอ้
ตู้เย็นนะ
พอดีเลยเนาะ ได้ก้อยกุ้งเลยเนาะ ก้อยสดเลยบ่เนาะ แซ่บเลยเนาะ <laughs> เออ คุณลุงทำงานที่ไหนเนี่ยคุณลุงนี่
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ไปงานทำบ้านทำเรือนบ่ช่วงนี้นะ นี่ เซาไปแล้วบ่ เฒ่าแล้ว
อายุหลายแล้วเฒ่า
อันนี้เป็นช่างไม้นะท่าน ช่างทำบ้านไม้นะฮะ บ้านทรงไทย เออ เพิ่นเป็นช่างทำบ้านทรงไทยนี่ บ้านเพิ่นทำเองนี่ เออ เพิ่นไปทำบ้านทำศาลาวัดทำกุฏิหยังไปทางพุ้นเด้ เออ นี่เฮือนเพิ่นเฮ็ดเองนี่ โอ้ บ้านทรงเกือบยกสูง เออ บ้านช่าง เออ ครัวสไตล์นี่แหละเนาะ ครัวบ้านนอกเฮาเนาะ เออ บ่ เออ ถ้าแอ้มทั้งหมดนี่หายใจบ่ออกเลยเนาะ เออ เออ อันโจร มงโจรอันบิเนาะ ไอ เออ เออ
บ้องก็บอกว่าถ้าไปโตะ
นี่เพิ่นบอกว่าถ้าแอ้มฝา ปวกมันสิขึ้น ปวกมันมักขึ้นถ้าแอ้มฝา เออ ปวกกินบ่
เออ
เออ
ระวังตายแล้วล่ะ
นี่นะคุณตานะท่าน เออ บ้านคุณตา โอ้ แต่ก่อนมันบ่มีเลยเนาะ ข้างนี้เนาะ เพิ่งต่อเลยเนาะ หรือไง เออ เห็นแต่ข้างนั้น ป้าแนมไกลๆ คือยังน้อยๆ เนาะ มันใกล้ๆ ขึ้นเนาะ ใหญ่ เออ เออ ดู เฮือนคุณตาพี่น้องมีแต่ไม้ จักอิหยังเป็นอิหยัง ว้า เป็นตางูเข้าแล้วบัดนี้ ว่าเบิ่งพุ่นน่ะ กองไม้พี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ป้าโธ่ ไม้เต็มเลยอะยะอยู่ เออ โอ้ เฮ็ดเฮือนได้เป็นหลังพุ่นน่ะไม้นี่ <laughs> ใต้ถุนเฮือนบัดเข้าไปยากเนาะ มันสิสูงก็บ่สูงเนาะ กระเทินเนาะ เออ กระเทินสิเตี้ยก็บ่เตี้ย สิสูงก็บ่สูง <laughs> เออ ไป เฮาก็สิไปหาเฮ็ดแนวกินคือกัน สาธุ เพิ่นบอกว่าให้ม่านวะ เออ เออ พอได้กิน หาซุมื้อ แต่ว่าบ่หมานคือกบเด้อ ใส่จังใดก็บ่ได้กบนี่ เมื่อเฮ็ดใส่เลย เออ เมื่อ เออ โอ้ มุดเยอะ มุดเยอะ เออ เน่ามุด เอา โอเคครับท่าน ก็แบ่งปันกันไปนะพี่น้องเอ้ย แบ่งปันลุงซูไปสี่ตัว สี่หลาง ให้แกเอาไปทานนะ อันนี้ก็เป็นลุงซูแกก็เป็นนักจิตอาสาเหมือนกันนะ ช่วงนั้นก็นัดกับแกไปถมหลุมถมอะไรตามถนนหนทางอยู่ แกชอบนะ เอาไปทำงานอาสาอะไรอย่างเงี้ย แกอยากไป เออ แกเป็นคนใจเย็น โอเคทุกท่าน ฝนตกหนักแล้ว ฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ